สื่อดังของญี่ปุ่นตีข่าวกระแสข้าวไทยในญี่ปุ่นอย่างต่อเนื่อง ข้าวที่มาขายในเทศกาลไทยกลางกรุงโตเกียว คาดขายหมด 1,000 กิโลกรัมภายใน 2 วัน เจ้าของแบรนด์ข้าวไทยออกมายืนยันเอง ยอดส่งออกมาญี่ปุ่นดีกว่าปีก่อนถึง 3 เท่าตัว กลายเป็นกระแสที่ได้รับการพูดถึงจากสื่อญี่ปุ่นอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับความฮอตฮิตและเริ่มจะติดชาร์ตเป็นกระแสของข้าวไทยในประเทศญี่ปุ่นนะครับ ที่ล่าสุดเนี่ยสื่อดังของประเทศญี่ปุ่นอย่าง TV Asahi เขาได้รายงานข่าวพร้อมกับส่งนักข่าวไปติดตามสถานการณ์ข้าวไทยนะครับ โดยเขาได้ส่งผู้สื่อข่าวไปที่งาน Thai Festival Tokyo 2025 งานเทศกาลไทยที่จัดขึ้นณกรุงโตเกียวเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ โดย TV Asahi เขาก็ได้พาดหัวข่าวไว้ว่า ราคาข้าวในญี่ปุ่นพุ่งสูงขึ้นทำให้ข้าวไทยได้รับความนิยม เราจะมาดูกันว่ากลยุทธ์ของบริษัทห้างร้านเขาจะทำอย่างไรกับเรื่องนี้ ซึ่ง TV Asahi เขาก็ได้ลงคลิปข่าวไว้ด้วยนะครับ โดยในคลิปจะเริ่มต้นด้วยการที่เขาส่งผู้สื่อข่าวไปดูร้านค้าขายข้าวในงานนี้นะครับ โดยเขาก็ไปเจอบูธขายข้าวไทยแห่งหนึ่งที่มีชื่อว่าวรรณภพนะครับ ซึ่งแบรนด์นี้เนี่ยเขาเป็นบริษัทจากเมืองไทยที่ผลิตข้าวส่งออกนะครับ และนักข่าวเขาก็ได้ไปสัมภาษณ์ผู้ร่วมงานชาวญี่ปุ่นที่มาซื้อข้าวไทยนะครับ โดยผู้ร่วมงานเนี่ยเขาก็บอกว่าบังเอิญได้เห็นบูธนี้พอดี ก็เลยคิดว่าข้าวไทยน่าจะถูกกว่าข้าวญี่ปุ่น และตอนนี้ก็ไม่ได้ซื้อข้าวญี่ปุ่นเลย เพราะว่ามันราคาแพงเกินไป หลังจากนั้นนักข่าวเขาก็เหลือบไปเห็น CEO ของบริษัทข้าวแห่งนี้นะครับ ซึ่งพี่ผู้หญิง CEO เนี่ยก็เป็นชาวไทยนะครับ และได้เปิดเผยว่าทางบริษัทได้นำข้าวไทยมาขายในงานนี้เป็นจำนวนประมาณ 1,000 กิโลกรัมนะครับ และคาดว่าจะขายหมดเกลี้ยงอย่างแน่นอนนะครับ หลังจากนั้นสกู๊ปข่าวก็พาเราย้อนกลับไปในปี 1993 นะครับ หรือเมื่อประมาณ 30 กว่าปีก่อนโดยในตอนนั้นเนี่ยประเทศญี่ปุ่นเกิดภาวะขาดแคลนอาหาร เนื่องจากภัยพิบัติทางธรรมชาตินะครับ เช่นพายุและอากาศที่หนาวเย็นลงจนผิดปกตินะครับ ซึ่งก็ทำให้ผลผลิตทางการเกษตรโดยเฉพาะข้าวของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยไม่สามารถผลิตได้ตามต้องการนะครับ รัฐบาลญี่ปุ่นในขณะนั้นจึงต้องนำเข้าข้าวจากประเทศไทยและจีนนะครับ เพื่อแก้ปัญหานี้อย่างเร่งด่วนนะครับ แต่มันก็ไม่เป็นอย่างที่คาดคิดสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าในตอนนั้นเนี่ยข้าวไทยของเราดูจะไม่ค่อยถูกใจคนญี่ปุ่นสักเท่าไหร่นะครับ ถึงกับมีคนญี่ปุ่นออกมาให้สัมภาษณ์เลยนะครับว่าข้าวไทยรสชาติไม่ดี แถมมีกลิ่นแปลกๆไม่มีความเหนียวเอาซะเลย และไม่น่าเข้ากับรสนิยมของชาวญี่ปุ่นนะครับก็เลยทำให้ปีนั้นเนี่ยข้าวไทยก็ขายไม่ออกไปตามระเบียบนะครับหลังจากนั้นสกู๊ปก็บอกกับเรานะครับว่าแต่ 30 ปีต่อมาก็คือปัจจุบันเนี่ยมันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วนะครับเพราะว่าข้าวไทยของเราเนี่ยได้รับการเปิดใจจากคนญี่ปุ่นมากขึ้นนะครับ สาเหตุส่วนหนึ่งก็เพราะจากซอฟต์พาวเวอร์ของไทยที่แผ่อิทธิพลไปที่ญี่ปุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องดนตรีละครซีรีส์วาย T-Pop หรือแม้กระทั่งการที่นักท่องเที่ยวญี่ปุ่นได้เดินทางมาเที่ยวที่เมืองไทยปีหนึ่งเนี่ยเป็นล้านล้านคนนะครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ทำให้ชาวญี่ปุ่นได้มาสัมผัสวัฒนธรรมไทยและเปิดใจกินข้าวไทยมากขึ้นนะครับโดยที่บอกว่าข้าวไทยเราได้รับความนิยมในญี่ปุ่นมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยก็ไม่ได้พูดมั่วๆนะครับ CEO ของแบรนด์วรรณภพเขาก็บอกเลยนะครับว่าตัวเลขยอดส่งออกข้าวไปญี่ปุ่นเนี่ยเพิ่มขึ้นมากจากประมาณ 250 ตันเมื่อปีที่แล้วได้เพิ่มขึ้นเป็น 800 ตันในช่วง 4 เดือนแรกของปีนะครับซึ่งคิดเป็นตัวเลขเนี่ยก็มากกว่าปีที่แล้วถึง 3 เท่าเลยนะครับโดยช่วงท้ายของสกู๊ปเนี่ยทีวีอาซาฮีเขาก็ได้บอกว่าจากการสำรวจถึงแม้ว่าข้าวไทยจะมีกระแสดีขึ้นนะครับแต่ก็พบว่าคนญี่ปุ่นส่วนใหญ่ 80% เนี่ยเขาก็นิยมกินข้าวในประเทศอยู่นะครับซึ่งเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลที่ผมเล่าไปนี่เองหลังจากที่ข่าวนี้ถูกนำเสนอไปก็มีชาวญี่ปุ่นจำนวนมากเลยนะครับเข้ามาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างความคิดเห็นของชาวญี่ปุ่นท่านแรกเนี่ยได้บอกว่าข้าวหอมมะลิไทยถึงแม้จะราคาพอๆกับข้าวญี่ปุ่นแต่ก็ขายหมดเกลี้ยงเลยนะในซูเปอร์มาร์เก็ตความคิดเห็นชาวญี่ปุ่นคนถัดมานะครับข้าวหอมมะลิไม่สามารถทดแทนข้าวญี่ปุ่นได้เพราะคุณภาพข้าวแตกต่างกันตั้งแต่ต้นทางข้าวจากแคลิฟอร์เนียอาจจะเป็นทางเลือกที่ใช้แทนได้ความคิดเห็นต่อมานะครับตอนเหตุการณ์ข้าวแพงในญี่ปุ่นครั้งก่อนข้าวไทยก็เคยได้รับความสนใจอยู่เหมือนกันแต่ตอนนั้นก็ขายไม่ดีเท่าไหร่รอบนี้อาจจะพอขายได้บ้างนะเพราะมีอาหารบางอย่างเช่นแกงกะหรี่และข้าวผัดที่เข้ากับข้าวไทยได้ดีความคิดเห็นต่อมานะครับข้าวไทยควรเอาไปกินกับแกงกะหรี่และปาเอย่าจะดีกว่าหุงกินแบบปกติความคิดเห็นต่อมานะครับข้าวต่างประเทศก็อร่อยเหมือนกันแต่ภาษีอาจจะสูงมากความคิดเห็นต่อมานะครับเมื่อก่อนก็เคยมีมาแล้วแต่ข้าวไทยยังไม่สามารถทดแทนข้าวญี่ปุ่นได้ความคิดเห็นต่อมานะครับข้าวไทยก็อร่อยนะโดยเฉพาะเวลาไปทำข้าวผัดหรือกินกับอาหารไทยความคิดเห็นต่อมานะครับข้าวญี่ปุ่นเหนียวและนุ่มเกินไปไม่เหมาะกับการทำข้าวผัดสำหรับตัวผมชอบกินข้าวร่วนๆและแข็ง ข้าวไทยอร่อยที่สุดเลย ความคิดเห็นต่อมานะครับ ฉันไม่ได้เกลียดข้าวต่างประเทศนะ แต่ข้าวต่างประเทศมันก็มีชนิดที่แตกต่างจากข้าวญี่ปุ่น แล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะอร่อยหรือเปล่า ความคิดเห็นต่อมานะครับ ข้าวหอมมะลิไทยกลิ่นดีและอร่อยนะ ความคิดเห็นต่อมานะครับ ข้าวหอมมะลิไทยอร่อยมากเลย ความคิดเห็นต่อมานะครับ จริงๆแล้วข้าวไทยทำข้าวผัดอร่อยนะ ความคิดเห็นต่อมานะครับ ญี่ปุ่นกำลังจะกลายเป็นประเทศที่ยากจนขึ้นเรื่อยๆ ถึงขนาดต้องพึ่งพาข้าวจากไทยแล้วเหรอ ความคิดเห็นต่อมานะครับ ฉันคิดว่าข้าวไทยก็อร่อยนะ แต่อาจไม่เข้ากับอาหารญี่ปุ่นมากเท่าไหร่ ความคิดเห็นต่อมานะครับ ฉันหุงข้าวกินเอง ถึงแม้จะแพง ฉันก็เลือกข้าวในประเทศ เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรชาวญี่ปุ่นความคิดเห็นต่อมานะครับ ข้าวไทยมันสะดวกมาก เพราะว่าสามารถหุงข้าวได้ในระยะเวลาเพียง 15 นาทีบนเตาหม้อไฟอ่อนๆ ความคิดเห็นต่อมานะครับ ข้าวหอมมะลิจากไทยเคยถูกวิจารณ์ว่าไม่อร่อย แต่ตอนนี้กลับมีคนชื่นชมมากขึ้น อาจเพราะว่ามีการหุงโดยกลวิธีที่ถูกต้องและเหมาะสม แต่ก็ยังอยากกินข้าวญี่ปุ่นอยู่นะ ความคิดเห็นต่อมานะครับข้าวไทยก็เข้าได้ดีกับอาหารไทยนะ แต่ถ้าให้ฉันเลือกฉันขอกินข้าวญี่ปุ่นที่ปลูกในเมืองไทยมากกว่า ความคิดเห็นต่อมานะครับ ถ้ากินข้าวไทยเป็นครั้งเป็นคราวก็พอได้ แต่จะไม่ใช่กินทุกวันหรอก มันต่างจากข้าวญี่ปุ่นโดยพื้นฐานอยู่แล้วครับ นี่ก็คือความคิดเห็นของชาวญี่ปุ่นนะครับ เมื่อเขาได้เห็นว่าข้าวไทยค่อนข้างเป็นที่นิยมในหมู่ของชาวญี่ปุ่นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ สาเหตุส่วนหนึ่งอาจเพราะว่าตอนนี้เนี่ยข้าวพันธุ์ญี่ปุ่นเนี่ยค่อนข้างมีราคาที่แพงขึ้นมากนะครับ ข้าวสายพันธุ์ไทยเช่นข้าวขาวไทยข้าวหอมมะลิไทยเนี่ยก็อาจจะเป็นทางเลือกหนึ่งที่ทำให้ชาวญี่ปุ่นหันมาบริโภคมากขึ้นนะครับ แต่เราก็ต้องยอมรับนะครับว่าชาวญี่ปุ่นเนี่ยเขาติดกับการกินข้าวสายพันธุ์ญี่ปุ่นที่มันไม่เหมือนกับพันธุ์ข้าวหอมมะลิแบบเมืองไทยนะครับ แต่การที่คนญี่ปุ่นค่อนข้างเปิดใจกับการกินข้าวพันธุ์แบบไทยๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีและอาจเป็นนิมิตหมายที่ดีในอนาคตนะครับ แต่เกษตรกรหรือผู้ผลิตข้าวบ้านเราเนี่ยก็ไม่ควรอยู่นิ่งนะครับ ควรจะมีการปรับปรุงพันธุ์หรือการสร้างคุณภาพให้กับข้าวไทย เพื่อให้ถูกปากคนทั้งโลกรวมไปถึงคนญี่ปุ่นด้วยนะครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ ถ้าใครมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไร ก็สามารถพิมพ์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง SF News ของเราด้วยนะครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนอีกครั้งนะครับ วันนี้สวัสดีครับ